สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเนสวยหาผู้จัดตรงวงเล็บไม่ตอแหลไม่จกตานะคะ วันนี้เนขออนุญาตสวมวิญญาณนักข่าวนะคะ ซึ่งเอ่อ ขณะในวิดีโอนี้เนได้อยู่บนเกาะพีพีนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งพฤษภาคมนะคะ แล้วก็ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะ เป็นเกสต์เฮาส์แห่งหนึ่งในเกาะพีพีนะคะ อยู่ฝั่งเดียวกับ สุเหร่า อยู่ฝั่งเดียวกับสุเหร่า ของเกาะพีพีนะคะ ซึ่งใครเคยไปเกาะพีพีก็จะทราบว่าอยู่ฝั่งไหนนะคะ เพลิงไหม้ เป็นจำนวนบ้านหนึ่งหลังนะคะ แล้วเป็นบ้านไม้ แล้วก็มีฝรั่ง รอดชีวิตลงมานะคะ ซึ่งที่นั่นเป็นสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้นะคะ ส่วน เหตุการณ์เป็นยังไงในตอนนี้เนไม่ทราบที่แท้จริงนะคะ เพราะว่าเนได้ออกมาจากเกาะก่อนนะคะ แล้วก็ถ้ายังไงขอให้เพื่อนๆฝากกำลังใจ แล้วก็ เอาใจช่วยคนเกาะพีพีด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ